สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดง แต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวสารกันอย่าลืมนะคะ ทุกๆคน ฝากกดปุ่มไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ขอย้ำอีกทีนะ คืนนี้เวลาตีสองตรง แมนยูจะลงเตะกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมตื่นมาดูบอลกันล่ะ ส่วนแอดมินเนี่ยไม่พลาดอยู่แล้วค่ะ และส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันจะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น เราก็ไปอัปเดตข่าวของปีศาจแดงในรอบเย็นนี้พร้อมๆกันได้เลย มาเริ่มต้นกับข่าวแรกกับโอเล่กุนนาโซชาก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ เพราะล่าสุดนะโอเล่ก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าเข้าใจสถานการณ์ของเอริกเทนฮากเป็นอย่างดี ก็สำหรับในตอนนี้เอริกเทนฮากก็กำลังถูกพูดถึงอย่างหนักเลยนะ เกี่ยวกับการคุมทีมในซีซั่นที่สองของเขา เนื่องจากว่าในตอนนี้เนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา ห้า นัดก็แพ้ไปแล้ว สาม เกม มีแต้มอยู่เพียงแค่ สิบสาม แต้มเท่านั้น แล้วผลงานก็ดูไม่ค่อยดีเอาเสียเลยนะ และในค่ำคืนนี้เนี่ยก็จะต้องพบกับทีมบาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันที่สนามอัลลิอันซ์ด้วยนะคะ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะมันมีสื่ออย่าง The Athletic ได้สอบถามอดีตผู้จัดการทีมของปีศาจแดงอย่างโอเล่กุนนาโซชาว่าเขารู้สึกยังไงบ้างกับการคุมทีมของเอริกเทนฮากนะโอเล่เขาก็ตอบประมาณว่าผมเนี่ยรับรู้เป็นอย่างดีนะว่าเอริกเทนฮากจะต้องเจอกับอะไรบ้าง มันเป็นงานในฝันก็จริงแต่มันก็เป็นงานที่ยาก ในเวลาเดียวกันคุณกำลังจะต้องจัดการกับปัญหานักเตะของปีศาจแดงที่มันคาราคาซังมาอย่างยาวนาน ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เหตุการณ์จำลองที่สามารถแก้ไขได้ง่ายๆเหมือนกับคอมพิวเตอร์นะ แต่นักเตะเหล่านั้นเป็นมนุษย์ พวกเขามีความรู้สึกนึกคิด และนักเตะส่วนใหญ่ก็มีความเป็นมืออาชีพ ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าตัวเองสำคัญเป็นเบอร์หนึ่งมากกว่าสโมสรซะด้วยซ้ำ เบื้องต้นนาโอเล่ก็แสดงทัศนะเกี่ยวกับประเด็นของเอริกเทนฮากเอาไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนักข่าวเจ้าเดิมก็ได้ถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของตระกูลเกเซอร์นะคะว่าคุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการทำงานของพวกเขาณจุดจุดนี้ โอเล่กุนนาโซชาก็ตอบประมาณว่าในสนามเนี่ยผมก็เคยคุยกับพวกเขาอยู่หลายครั้งนะ เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็ตรงไปตรงมา ซึ่งถ้าถามความเห็นของผม ผมก็รู้สึกว่าตอนที่ผมคุมปีศาจแดงเนี่ย ผมก็ได้รับการสนับสนุนจากเขาแทบจะตลอดเวลา และผมก็คิดว่าในตอนนี้เขาก็คงจะสนับสนุนผู้จัดการทีมคนปัจจุบันเช่นเดียวกัน โอเล่กุนนาโซชาเขาก็แสดงทัศนะเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่บทวิเคราะห์ของแอนดี้โคกันต่อเลยนะคะ พอล่าสุดเขาได้ออกมาวิเคราะห์ว่าปีศาจแดงน่าจะไปเยือนอัลลิอันซ์อารีนาได้แบบไม่มีแรงกดดันนะคะ เพราะไม่มีใครคิดว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกได้นะคะ ก็สำหรับคืนนี้เวลาประมาณตีสองตรงตามเวลาประเทศไทยก็จะมีโปรแกรมบิ๊กแมตช์เกิดขึ้น ระหว่างปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดเดินทางไปพบกับบาเยิร์นมิวนิกโดยเอาตรงๆนะในเกมนี้แอดมินก็ค่อนข้างจะเป็นกังวลนะคะ เนื่องจากปีศาจแดงเองตอนนี้ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ส่วนทางบาเยิร์นมิวนิกในตอนนี้ถือว่าฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะมันมีสื่ออย่างเบดเฟสได้เชิญแอนดี้โคเข้ามาพูดคุยกันในรายการนะคะ แล้วทางสื่อก็ถามแอนดี้โคว่าคุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเกมระหว่างปีศาจแดงแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกในค่ำคืนนี้ ทางด้านแอนดี้โคเขาก็ตอบประมาณว่าจากสายตาของผมนะ ผมว่ามันเป็นแง่ดีนะที่ยูไนเต็ดออกไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกที่บ้านของพวกเขา บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยออกสตาร์ทได้ดีมากๆ แม้ว่าพวกเขาจะเพิ่งเสมอในเกมล่าสุดมา แล้วต้องมาพบกับยูไนเต็ดที่ถือว่าเป็นทีมใหญ่อีกทีมหนึ่ง แต่สิ่งที่ผมมองเห็นได้ในตอนนี้ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยน่าจะไปเจอกับบาเยิร์นมิวนิกโดยที่ไม่มีแรงกดดันอะไรนะ เพราะอย่าลืมนะว่าในตอนนี้ไม่น่าจะมีใครที่เชื่อว่ายูไนเต็ดจะสามารถคว้าชัยชนะในบ้านของบาเยิร์นมิวนิกได้ ซึ่งนี่แหละที่มันทำให้พวกเขาไม่มีแรงกดดันอะไร แต่ด้วยการที่พวกเขาเป็นทีมอย่างแมนยูไนเต็ด ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ พวกเขาพ่ายแพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ อาร์เซนอล แล้วก็ไบรตัน แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงที่ย่ำแย่ที่สุด แล้วพวกเขาก็กำลังรอที่จะ comeback กลับมา นั่นทำให้ผมรู้สึกว่านี่แหละมันอาจจะทำให้ยูไนเต็ดคว้าชัยในเกมนี้ได้ ซึ่งมันก็พอจะเป็นไปได้นี่ แอนดี้โคก็แสดงทัศนะเอาไว้ประมาณนี้ ก็เป็นความเห็นต่างของอดีตนักเตะดังนะคะ ยังไงก็ลุ้นกันนะในเวลาตีสองตรงนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ปีศาจแดงที่ไม่มีใครคิดว่าจะเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกได้ จะคว้าแต้มออกมาจากถิ่นอาริอันอารีนาได้หรือเปล่า ซึ่งสำหรับนัดนี้เนี่ยถ้าถามแอดมิน แอดมินก็หวังว่าแค่เสมอก็น่าจะทำให้แฟนผีเนี่ยพอใจได้แล้วนะคะสำหรับเกมนี้ ทีนี้เรามาต่อกันที่บทวิเคราะห์ของซามูเอลลักเฮิร์ตนักข่าวสายปีศาจแดงกันหน่อยดีกว่านะคะเพราะล่าสุดทางซามูเอลลักเฮิร์ตเขาได้ออกมาเขียนบทวิเคราะห์เอาไว้แล้วนะคะว่าใครกันบ้างที่จะได้ลงเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในค่ำคืนนี้ ก็ไปกันแบบไวๆเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงนะ ซึ่งในเกมนี้นักเตะคนเดิมๆที่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยก็ยังไม่มีใครกลับมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟิยานอัมราบัตหรือว่าจะเป็นเมสันเมาท์ ลาเฟลวาราน แล้วก็ลุคชอนะ แล้วก็จะมีนักเตะที่ไม่ได้เดินทางมาด้วยอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็อารอนวานบิสก้าก็มีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมด้วยนะคะ แต่นอกนั้นเนี่ยก็ฟิตพร้อมสมบูรณ์ แล้วก็ลงสนามได้แบบเต็มสตรีมนะ เริ่มต้นกันที่แผนการเล่นนะคะ น่าจะมาแบบ สี่สามสาม ผู้รักษาประตูก็จะเป็นอองเดโอนาน่า สองกองหลังนะคะจะเป็นลิซานโดมาติเนส ยืนประสานงานกับวิกตอร์ลินเลิฟ แบ็กซ้ายจะเป็นเซกิโอเลกิลอน ส่วนแบ็กขวาก็จะเป็นทางด้านดีโกดาโล ในตำแหน่งกองกลางนะคะ จะมีคาเซมิโร่ยืนประสานงานกับคริสเตียนเอริกเซน แล้วก็จะมีบูโน่เป็นตัวทำเกมอยู่ด้านบน แล้วก็จะมีมาคัสแรชฟอร์ดยืนอยู่ประจำเป็นปีกซ้ายนะคะ ส่วนปีกขวาเนี่ยก็น่าจะถึงเวลาของเขาสักทีสำหรับฟากุนโดเปเยตี้ เปเยตี้ก็เป็นแข้งที่แฟนบอลเนี่ยเชียร์มาอย่างยาวนานนะคะว่าน่าจะให้โอกาสเขาได้แล้ว นัดนี้ก็น่าจะได้เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะคะ และกองหน้าตัวเป้าก็จะเป็นใครไม่ได้นอกจากราสมุสฮอยลุนนั่นเอง ซึ่งบทวิเคราะห์ของซามูเอล ลัคเฮิร์ตเนี่ยเขามีดอกจันเอาไว้ในช่วงท้ายด้วยนะคะ เขาบอกว่ามันจะมีนักเตะอยู่สองคนที่อาจจะมีโอกาสถูกส่งลงสนามมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะคะ คนแรกก็คืออเลฮันโด กานาโช ที่เวลาเล่นเป็นตัวสำรองเนี่ยทำผลงานได้ดีนะ แล้วก็จะมีฮันนิบาล เมดบี้ด้วยนะคะ ที่นัดล่าสุดก็เพิ่งจะทำประตูได้ เพียงแต่ในเริ่มต้นเนี่ยทั้งคู่ก็น่าจะได้นั่งเป็นตัวสำรองกันไปก่อนนะคะ ทีนี้มาปิดท้ายกันกับบทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่เคนกันหน่อยนะคะ เพราะล่าสุดเคนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ออกมาปกป้องแฮร์รี่แม็กไกวร์ซะอย่างนั้น ก็อย่างที่รู้กันในคืนนี้ปีศาจแดงก็จะต้องยกพลไปบุกถ้ำของพี่เสือนะคะ และแน่นอนก่อนเกมก็จะต้องมีอัปเดตของทั้งสองสโมสรอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก่อนเกมของปีศาจแดงเนี่ยแอดมินก็ทำไปแล้วในข่าวช่วงเช้านะ ส่วนรอบเย็นเนี่ยเราก็ไปฟังของทางบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างนะคะ แต่แอดมินจะเลือกเฉพาะที่มันเกี่ยวข้องกับปีศาจแดงก็แล้วกัน โดยเฉพาะเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะ เพราะระหว่างที่เคนกำลังแถลงข่าวอยู่เนี่ย มันมีนักข่าวเจ้าหนึ่งได้สอบถามเกี่ยวกับเรื่องฟอร์มการเล่นที่มันย่ำแย่ของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะคะว่าเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมทีมชาติด้วยกัน ทางด้านแฮร์รี่เคนเขาก็ตอบประมาณว่าผมคิดว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยอยู่ภายใต้แรงกดดันที่มันมากจนเกินจริงไปมากๆ ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นแพ้รับบาปของทีมณช่วงเวลาที่ผ่านมาเลยแหละ เขาเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีของผมคนหนึ่งเลยนะ เขาเป็นคนดี เขาเป็นมืออาชีพที่ทำงานหนัก จริงๆ จากมุมมองของนักเตะอังกฤษด้วยกัน เขาคือหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดของเรา และเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศเรา ที่ได้ใส่เสื้อของทีมชาติอังกฤษด้วยกัน ทางแฮร์รี่เคนก็พูดถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์เอาไว้ประมาณนี้นะคะ ก็ยังคงออกมาปกป้องแฮร์รี่แม็กไกวร์เหมือนเดิมนะคะ แต่ประเด็นก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์ในตอนนี้เนี่ยเขาเหมือนกับสูญเสียความมั่นใจไปอย่างมากเลยนะคะ ลงสนามทุกครั้งเนี่ยก็เน้นจะทำคอนเทนต์มากกว่าที่จะทำประโยชน์ให้กับทีมนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าประเด็นที่แฮร์รี่เคนออกมาให้กำลังใจแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยมันจะเป็นการกดดันเอริกเทนฮากทางอ้อมหรือเปล่านะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าเกมนี้เนี่ยแฮร์รี่แม็กไกวร์เขาไม่ได้เดินทางไปด้วยนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าแฮร์รี่เคนเขาจะพอทราบหรือเปล่านะคะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเย็นนี้ ก่อนจะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะคะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ สวัสดีค่ะ